ใต้ดินม่วนเจ้าไว้อยู่บ่ เจ้าเบิ่งในบิลของข่อยเด้อ เบิดหลายอยู่ซุมื้อ
เบิดหลายย้อนอัน
เอ้า
ซื้อเลข
อันลงคลิปแม่นบ่ อันที่ว่าอัน 831 น่ะ
เออ
งวดนี้
เออ
อันงวดก่อนน่ะ บัดเลขออกแล้วจังเห็นแหม อัน 30 น่ะ
ว้าย
เขาเห็นแล้ว เขา
บ่
เห็นแต่รอบแรก
เลย ตอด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 เลย
บ่
เออ
งวดนี้น่ะ 831 ติ โอ้ โอ้ เลขอันนายกจับลอตเตอรี่แม่นบ่
เขาเฮ็ดให้เห็นเลย
นี่มันก็สิออกหน้าออกหลังไปเสร็จแล้ว
เออ
น้ำมันไป
โอ้ย ออกท้ายเต็มๆ เลย คันว่าซั่นน่ะ
น้ำมันซื่อๆ นี่ล่ะ อัน
เจ้าได้แล้วบ่ลอตเตอรี่น่ะ
เรียบร้อยแล้ว บ่แม่นบ่เฒ่า
31 นี่บ่
831
สงสัยจังบ่
อย่าลืมเลขยายอัน
แต่ว่า
อยู่ก่อนกี่อย่างเลยแต่เนาะ
ใต้ดิน 13 ลิ เลขใต้ดิน
13 50 16 นั่นเห็นบ่ ตรงกันกับเลขนายกพิธาบ่ซั่นน่ะ
เออ
เนาะ คันว่า
เท่าไหร่เจ้าได้อยู่ลอตเตอรี่น่ะ 831 จะว่าเจ้าได้อยู่
โอ้
มันมีใบเดียวหรือสองใบวะ ซื้อหลายจนจื่อบ่ได้แม่ลิ ลุงน่ะ
10 กว่าได้เลย
เบิดเงินเป็นหลายเติบแล้ว
แต่ลอตเตอรี่
แต่ว่าอันใต้ดินมึงถามลุงดูว่าเบิดจักบาท ป้าบ่ทันซื้อจักบาท แต่ว่าลุงมึงบ่แม่นแฮะ 2,000 กว่าแล้วบ่
อัน แปด
แล้วบิลก่อนนี่ก็บิลนั่น บิลนั่น 24 น่ะก็เบิดเป็น 1,200 เนาะ ก็มาบิลนั่น 8778 นี่เด้ก็ 1,200 คือกัน
อันนี้เด้ มันได้จักบิล ได้จักอันแล้ว อันลอตเตอรี่ 831 ได้จักใบแล้ว
จักใบอยู่ ต้องไปเบิ่งอยู่เฮือนจัง
มันสิออกตัวนี้ล่ะ คันว่าอันเห็นอันนายกจับน่ะ งวดก่อนบ่เห็นนำหมู่ซื่อเด้ บัดเลขออกแล้วจังมาเห็นอันเขาลงเฟซน่ะแหม โอ้ย แล้วพอมันออกเนาะ งวดนี้คันว่าจับ 831 ออกแท้
ๆ มันจับให้อีหยังบ่ อีนั่นมันก็แต่งชุดดีๆ คือจังอัน เด็กอันโลตัสโลเติสไปจังซี่นะ ก็เลยว่าจับลอตเตอรี่ให้หน่อยนั่น
ลิมึงคือบ่ตัก
ก็เลยว่า
แม่แดงกินแน่เฮ็ด หลายเติมแม่เพียงตำบักต้น
อัน ก็เลยว่าจะจับตัวไหนเนาะ ผมไม่เอาตัวไหนหรอก ผมจะเอาอัน 31 นี่ล่ะ
พักสิ เออ
มันเป็นอีหยังล่ะของมัน มันว่า
พรรคแหม แม่นบ่คุณลิ พรรคบ่ฮื้อ นายกคนที่ 30 เนาะ
31
เออ พรรค
31
แม่นนั่น เห็นบ่ เพราะว่าเขาเวลาเขาจับ
แต่ว่างวดก่อนน่ะมันออก มันออก
นายกคนที่
มันออกนายกคนที่ 30 มานี่ 31 มันไปออกท้ายฮื้อหน้าลอตเตอรี่ งวดก่อนน่ะ
ก็เบอร์พรรคก้าว
เออ มันเบอร์เก่า มันไปได้ท้ายลอตเตอรี่
แม่นเด้เนาะ เพราะว่าอัน เพราะว่า 31 มันบ่ทันออกเด้เนาะ
เบอร์พรรค
ออกงวดนี้แหละ เพราะว่าจับมันบ่ นายกจับลอตเตอรี่ 831 มันบ่
ลงค่ะแม่
พู้น
มันใกล้มื้อแล้วเด้
มื้อนั้นก็เบิดไปละ 400 เบิ่ง เอาลอตเตอรี่ไว้เลย จั่งใดก็ออกเลขล่างแท้ๆ โอ้ย น้ำลายเหี่ย
เฮ้ยมาไก่ข้างกูเด้อเนาะ
ตำบักต้อง
<laughs> กูนอนเวฟหลานก็ได้
ข่อยจ่ายเงินสดเบิดเลย ของซวง
บ่เอาดอก ข่อยซื้อเลข 24 ข่อยนี่ล่ะ
ซื้อสดเบิดแล้ว
โอ้ย เอาโลดเด้อ เอาโลดเด้อ คันนายกอันจับเลข 831 นั่น เอาไว้โลด จัก 10 บาท 20 บาทก็เอาโลด
แม่น
กับ
มันสิเกินค่า
สาม
เจ้าเบิ่งข่อยไปมื่นผู้มื้อเช้า
มีมันขาไข่ มันขามันตั้งแต่จังซี่บ่ลี
บ่ มันไข่
ไข่ขาน่ะ คือบวม
โอ้ย น้ำลายเหี่ย
เอ้ย บวม
บักเขือคืนมาซอยลุง
มันบ่ส้มเด้นะ มันบ่มี
แต่ใส่ก้อนขี้หิน
ไผเอามาจากของคุณหมีมีบ่
มันก็คืนก็ซื้อสิอยาก
น้องหวานไก่มาหาแม่มื้อน่ะ แม่ แม่เอาบักตองแล้วซั่น ห้วย บ่แม่นของนั่นน้าหมีบ่อีหล่า ฝนก็ตก สิมาขึ้นบักตองอยู่แม่ว่า น้ำลายเหี่ย เฮียนแม่บักแน่นบ่รู้เป็นหรือบ่เป็นบ่
นี่บ่เป็นบ่จะบอก
บ่ บ่
บ่เป็น
ที่ไปซื้อห้ำน่ะบ่มีหมาก
เออ มันเป็นช่วง
แต่ว่า
อยู่หลังโรงสีแล้ว
น่ะ อีแหวคือหลายแท้
จ้ะ
831 ว่าติเลขนายกพิธา
ไปซื้อนำเขาลองเบิ่งให้เนาะ ก็สิเบิดหลายมื้อน่ะก็ย้อนว่า
แม่นอยู่ดอก
ซื้ออีหลีเด้อ ซื้อลองเบิ่งเด้อ เพราะว่า
เลยเบอร์
เวลาเราจับลอตเตอรี่นี่สังเกตเราสิจับเกี่ยว
คนมันกำลังดวงดีนะบัดนี้ก็ได้
อย่าไปว่าดวงดี
นี่บ่
เขาจับหยังเป็นนั่นเลยล่ะ เทื่อนี่เนาะ เนาะ
ความหมายว่า
เขาเป็นเจ้าของพอแห้งเหรอ
เออ เห็นบ่ งวดบางหนึ่งหั่น 30 ยังออกอีกอยู่เนาะ เขาเจ้ายังว่าออกเต็มๆ
แต่ว่าเงินผู้เฒ่า 3,000 น่ะ จักสิได้บ่ได้เด้อ บ่ได้เด้อ
โอ้ย มันก็บ่ทันได้แล้ว แต่นายกเขาก็ยังทันได้เป็นอยู่
โอ้ย เดือนมกราพู้น เขาเว้านั่นน่ะ
บ่
เจ้าก็เลย
เขาว่าบ่ทันให้
บ่ทันให้ ตัวมันเป็นปีหน้าพุ้นแหม เขาจังสิอนุมัติให้แหม สิมาได้เดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้แล้ว
พอดีแล้วฮอดพุ้นเฮาเฒ่าพอดีได้อยู่
บ่ บ่แม่นว่าไว้ของมันซั่น เขาข่าวออกมาว่า 4 ปี ปีที่ 4 จังสิได้
แต่นายก
บ่มีเขตกำหนดเนาะ
แต่นายกก็ยังบ่ทันได้จัดตั้งอยู่
บัดนี้นายกก็เลยว่า เขาก็เลยว่า นักข่าวเขาก็เลยว่า เพื่อสิฮอด 4 ปี นายกก็สิบ่ออก ไผสิได้บัดนี้ เขาว่าจั่งซี้ เขาโซกันนะ
บ่แม่นดอก
นั่นล่ะ นั่นล่ะ เฮาก็อย่าไปโซกันหลาย เอาแค่ 831 นี่เฮา เอาแค่ 831 นี่เฮาก็ได้แล้วงวดสิมา
เขาข่าว
โอ้ เดี๋ยวตอนแลงสิได้ไป
มันบ่ได้เฮ็ดผู้เดียวเนาะลิ
ไปตลาดสิได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ 831 บัดนี้คือเห็นว่ะ เออ เจ้าของก็เบิ่ง
มันหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวนี้มันเบิดแล้ว
โอ้
มันสิบ่เบิดแล้วบ่แดง
จักแล้ว
ต้องไปเบิ่งปากทางเด้อ
บ่ ตอนแลงก็ไปตลาด 831
มัน 30 งวดว่างั้นแล้วมันออกก็คิดว่ามันสิบ่
นั่นแหละ นั่นแหละ
คือเฮาได้ซื้อไว้แล้ว เฮาเลยบ่มัน
บ่ ถ้าผู้อื่นได้จับมันก็แม่นอยู่ อันนี้เจ้าของเขาจับเลยเด้อนั่นเด้อ 831 น่ะ ออกแท้ๆ 831 งวดสิมานี่
งวดแม่ใหญ่แตงเขาเจ้าเอาตัวละ 100 แล้วเด้
บ่ 31 น่ะแม่นบ่
ยังแต่ไทเฮาซั่นเด้
โอ้
แม่นอยู่บ่มื้อนั้นแต่
เอาตกข่าวเด้นี่ ตกข่าว คันบ่มานี่บ่รู้เลยว่านายก
เบิดเงิน พิธาจับ 1,200 ได้ที่ใดสักงวดก่อน
831 น่ะ
เจ้า 24 กับ 31 เจ้าใส่กัน
เออ 31 ก็ว่า เอาเลขพิธาเนี่ยข่อยว่าจั่งซี้ แต่ข่อยก็เลยว่า 31
เจ้าเลยลงเลขอัน ได้แล้วบ่ 24 ให้ข่อยนั่นอย่างเดียวนั่นหมด 600 บ่ ตัวละ 100 เลขสามตัวก็ 100
จ้า ก็สิได้ยินแหละเนาะจ้ะ ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะ ของนายกเนาะ งวดนี้เนาะ ของนายกเพิ่น นายกใหม่เนาะจ้ะ ว่าที่นายกใหม่ เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้เนาะจ้ะ งวดก่อนเพิ่นจับ 630 เนาะ 630 เลขล่างออก 30 ตรงๆ เลยเนาะจ้ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นจับอีกแล้วเนาะจ้ะ คันผู้ใดบ่ทันได้เห็นในเฟซในไลน์เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นจับอีกแล้วเนาะ เพิ่นจับ 831 ว่าซั่น 831 เด้อจ้ะ สาวอุดรเว้าก็ให้ฟังอยู่เนาะจ้ะ ว่าเพิ่นจับ 831 งวดสิมานี่ เน้นๆ ไปเลยจ้ะ งวดนี้ 31 ห่ามันคืองวดก่อนเนาะ ห่ามันคืองวดก่อน จับ 630 เนาะจ้ะ ออกอยู่ที่ 30 เลขล่างตรงๆ เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นจับ 831 เน้นๆ ไปเลยเนาะจ้ะ 3113 เนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 66 เด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทางเนาะ บางทีมันมาเนาะจ้ะ มันก็เป็นไปได้ซุอย่างเนาะจ้ะ ตัวเลขแนวทางเป็นไปได้ทุกอย่าง เฮาบ่นึกว่ามันสิออก มันก็ออกเนาะจ้ะ แต่ว่างวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะ ของเพิ่นจับลอตเตอรี่ก็ได้อยู่ที่ 831 831 เพิ่นว่าเนาะ ซุมเขาเจ้าเห็นก่อน เขาเจ้าก็จัดก่อน แล้วเฮาเห็นนำหลัง ก็จัดไว้เด้อจ้ะ จักลอตเตอรี่คนละใบสองใบเนาะ ห่ามันคืองวดก่อนเนาะจ้ะ ห่ามันฟลุกเนาะ เอา ห่ามันฟลุก 3113 ก็สวยอยู่เนาะจ้ะ เลข ลองเบิ่งเนาะจ้ะ เฮาแต่เห็นแนวทางเนาะจ้ะ เอาจ้ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะจ้ะ เป็นแค่แนวทาง สุดท้ายก็มันหมานเด้อจ้ะ
แสดงมีแนวปิดแมงวันอยู่บ่
จ้า ก็สิได้ยินแหละเนาะจ้ะ ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะ ของนายกเนาะ งวดนี้เนาะ ของนายกเพิ่น นายกใหม่เนาะจ้ะ ว่าที่นายกใหม่ เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้เนาะจ้ะ งวดก่อนเพิ่นจับ 630 เนาะ 630 เลขล่างออก 30 ตรงๆ เลยเนาะจ้ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นจับอีกแล้วเนาะจ้ะ คันผู้ใดบ่ทันได้เห็นในเฟซในไลน์เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นจับอีกแล้วเนาะ เพิ่นจับ 831 ว่าซั่น 831 เด้อจ้ะ สาวอุดรเว้าก็ให้ฟังอยู่เนาะจ้ะ ว่าเพิ่นจับ 831 งวดสิมานี่ เน้นๆ ไปเลยจ้ะ งวดนี้ 31 ห่ามันคืองวดก่อนเนาะ ห่ามันคืองวดก่อน จับ 630 เนาะจ้ะ ออกอยู่ที่ 30 เลขล่างตรงๆ เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นจับ 831 เน้นๆ ไปเลยเนาะจ้ะ 3113 เนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 66 เด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทางเนาะ บางทีมันมาเนาะจ้ะ มันก็เป็นไปได้ซุอย่างเนาะจ้ะ ตัวเลขแนวทางเป็นไปได้ทุกอย่าง เฮาบ่นึกว่ามันสิออก มันก็ออกเนาะจ้ะ แต่ว่างวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะ ของเพิ่นจับลอตเตอรี่ก็ได้อยู่ที่ 831 831 เพิ่นว่าเนาะ ซุมเขาเจ้าเห็นก่อน เขาเจ้าก็จัดก่อน แล้วเฮาเห็นนำหลัง ก็จัดไว้เด้อจ้ะ จักลอตเตอรี่คนละใบสองใบเนาะ ห่ามันคืองวดก่อนเนาะจ้ะ ห่ามันฟลุกเนาะ เอา ห่ามันฟลุก 3113 ก็สวยอยู่เนาะจ้ะ เลข ลองเบิ่งเนาะจ้ะ เฮาแต่เห็นแนวทางเนาะจ้ะ เอาจ้ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะจ้ะ เป็นแค่แนวทาง สุดท้ายก็มันหมานเด้อจ้ะ
แสดงมีแนวติดแมงวันอยู่บ่